สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านที่ตามมาจากแฟนเพจหวานชูก้า Love Chinese Novel and Series แล้วก็ขนุนว่าขนุนชอบ by หวานชูก้านะคะสำหรับ episode นี้ก็ยังมีเรื่องราวของซีรีส์ใหม่ๆนะคะ ซึ่งหวานก็ได้ทดลองไปดูแล้วล่ะประมาณ หนึ่งถึงสี่ ตอนนะคะ ก็สำหรับเรื่องนี้ในคลิปนี้ก็จะเป็นแนะนำเรื่อง Thank you Doctor ค่ะ เรื่องนี้เจ๊หยางมี่ของแอดวานแสดงนะคะ <laughs> ชอบเรียกคุณหยางมี่ว่าเจ๊ค่ะ เธอดูมีความเป็นเจ๊ใหญ่นะคะ แต่จริงๆแล้วก็อายุประมาณเดียวกันนี่แหละ ก็คุณหยางมี่นะคะ แสดงเรื่องนี้เป็นในแนวแบบว่าบำเพ็ญประโยชน์ชีวิตของแพทย์แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ด้วยความที่คุณหยางมี่ยังมียังมีภาพลักษณ์ของความเป็นไอดอลอยู่เนาะ ก็แสดงคู่กับคุณไปอี้ คุณไปอี้ก็เป็นพระเอกที่ยังอยู่ในยุคของในรุ่นรุ่นของไอดอลเช่นเดียวกันนะคะ ก็เลยถูกขนานนามถูกเรียกว่าเป็นแนวแพทย์ที่ยังใช้ไอดอลเป็นตัวสื่อนะคะ แต่จริงๆก็มีหลายๆเรื่องเนาะสำหรับเรื่องนี้นะคะ แพทย์ก็จะฉุกเฉินมากๆเลยจะเห็นได้ว่าวิ่ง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 กันตลอดเลยนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่เราก็จะอยู่กันในแผนกของฉุกเฉินนั่นแหละค่ะสำหรับเรื่องนี้จะมี สี่สิบ ตอนนะคะ on air วันแรกไปแล้วตั้งแต่วันที่ สี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ แล้วก็ใกล้จะจบเต็มทีแล้วนะคะ จบวันที่ สิบหก นี้แหละ ก็คือแบบมีทุกแทบจะทุกวันเลยรัวๆเลยนะ <laughs> รัวๆค่ะ สี่สิบ ตอนนะคะ ภายในเพียงแค่ประมาณ สิบสอง วันประมาณนี้ค่ะ โอ้ยจบได้นะคะ ก็สำหรับแพลตฟอร์มที่สามารถจะติดตามดูกันได้นะคะ ก็คือมี ซี ซี ที วี อันนี้ต้องดูในประเทศจีนค่ะ มีแพลตฟอร์ม iQIYI นะคะ แล้วก็มีแพลตฟอร์มของ Tencent Video ซึ่งหวานยังไม่เห็นว่ามีบน วี ที วี ด้วยหรือเปล่านะคะ แต่ว่า iQIYI มีแน่นอนค่ะ แล้วก็บนแพลตฟอร์ม Youku นะคะ ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะ พอดีหวานดูทุกอย่างผ่านไอเว็บจีนหมดนะช่วงนี้ค่ะ ก็เลยไม่แน่ใจเกี่ยวกับเรื่องของซับไทย แต่ว่ามีอย่างมี่นะคะ ก็การันตีได้ว่าซับไทยก็น่าจะมีแหละค่ะสำหรับเรื่องนี้เนาะ ก็นางเอกนะคะ ตัวละครที่เป็นนางเอกที่รับบทโดยคุณหยางมี่เนี่ย เธอชื่อว่าเซียวเหยียนค่ะ แล้วก็สำหรับพระเอกนั้นก็คือคุณไปวี่นะคะ ผู้ที่เป็น director ก็คือคุณจางรุ่ยค่ะ ซึ่งผู้ที่เขียนบทละครนะคะ ก็คือคุณโจยง คุณโจยงก็ได้รับคำชมเยอะนะคะ ในผลงานที่ผ่านๆมาในเรื่องของบทละครนะคะ ว่ามีความเข้มข้นแล้วก็เขียนได้ดีแบบได้ smooth ได้เนียนมีเหตุมีผลนะคะ แต่ว่าเรื่องนี้เดี๋ยวหวานมีคำวิจารณ์ของทางชาวเน็ตประเทศจีนมา มาเล่าให้ฟังด้วยล่ะว่าเขารู้สึกอย่างไรนะคะ หลังจากที่เขาดู คือเรื่องอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวกับวงการแพทย์เนี่ย ซึ่งประเทศจีนเขาเพิ่งผ่านวิกฤตเรื่องของโควิดมานะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะค่อนข้างเทิดทูนแล้วก็ให้ความสำคัญต่อความเสียสละของบุคลากรทางการแพทย์เป็นอย่างยิ่งนะคะสำหรับในเรื่องนี้ Thank you Doctor นะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวของหน่วยแพทย์ใน ไอ ซี ยู นั่นแหละค่ะ เอ่อ เป็นเขาเรียกได้ว่าเป็น ไอ ซี ยู สี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะ ชื่อของเรื่องนี้ <laughs> เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่แค่ ยี่สิบสี่ ค่ะ เป็น สี่สิบแปด นะคะ เราจะเห็นถึงการทำงานที่เร่งรีบแล้วก็เพื่อความปลอดภัยของชีวิตคนนะคะ คุณไปวี่รับบทเป็นพระเอกคือตัวละครชื่อว่าไปซูค่ะ สำหรับพล็อตเรื่องนั้นนะคะ ก็จะติดตามชีวิตของแพทย์แบบว่า Emergency ค่ะ ไอ ซี ยู ที่จัดตั้งขึ้นมาใหม่นะคะ ในหน่วยในเรื่องนี้ก็คือตัวย่อมันคือ อี ไอ ซี ยู ค่ะ ตั้งขึ้นมาใหม่เลยโดยอาศัยความเชี่ยวชาญทางด้านการแพทย์นะคะ เพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ป่วยทุกๆรายที่เข้ามา แล้วก็ต้องเอาชนะนะคะ เรื่องของความแตกต่างของโรคภัยไข้เจ็บอุบัติเหตุต่างๆ ก็จะเป็นทีมแพทย์ที่มีให้ความทุ่มเท ไม่ใช่เฉพาะร่างกายแล้วก็จิตวิญญาณของความเป็นแพทย์ในเรื่องของวิชาความรู้ที่พวกเขาเรียนมาเท่านั้นนะคะ แต่พวกเขาเนี่ยทุ่มเททั้งหัวใจ แล้วก็รวมไปถึงวิญญาณในการที่จะต้องรักษาชีวิตของคนเอาไว้ให้ได้ด้วยค่ะ สำหรับนางเอกนะคะ เสี่ยวเหยียนเนี่ยเมื่อเธอเดินทางกลับมาจากต่างประเทศเนี่ยก็ต้องแบกรับความเจ็บปวดจากการสูญเสียคนรักหรือว่าคู่มั่นของเธอไปนะคะ เมื่อเธอมาถึงโรงพยาบาลถงซาน ก็แม้ว่าภายนอกเธอจะดูแบบเคร่งขรึมแล้วก็แข็งแกร่ง แข็งกระด้างคือเธอเท่มากเลยนะคะ คือเธอเธอก็ขี่แบบว่า chopper เนาะ ขี่แบบมอเตอร์ไซค์คันโตๆค่ะ เป็นอะไรที่มีความเท่มากๆเลยนะคะ ทีนี้ในบทของเสี่ยวเหยียนนะคะ เธอเนี่ยมีความพิถีพิถันเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ เวลาที่เธอผ่าตัดหรือเธอกำลังทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เธอมีความแม่นยำแล้วก็ใช้เครื่องมือได้อย่างเป๊ะๆๆเลยนะคะ แต่ว่ารูปลักษณ์ภายนอกของเธอแล้วก็ด้วยนิสัยของเธอเนี่ยที่เงียบขรึมแล้วก็ดูแข็งกระด้างมันก็จะเหมือนกับว่าไปตรงกันข้ามกับสิ่งที่ทุกคนคาดหวังจากการผ่าตัดของเธอ แต่ว่าเธอทำได้เนียบมากเลยค่ะ ทีนี้นะคะไปซูค่ะ ไปซูคือพระเอกเนี่ยเขาก็แบบว่า ดูแลเป็นแพทย์ที่เก่งแล้วก็คอยช่วยเหลือผู้ป่วยระยะสุดท้ายอยู่ตลอดนะคะคำว่าระยะสุดท้ายก็คือไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรก็คือระยะสุดท้ายแล้วอะค่ะแต่เขาก็ดูแลคนไข้ได้อย่างดีนะคะแล้วเขาก็มักจะให้ความหวังคือด้วยตัวเขาเองอ่ะเขามีพลังใจที่แข็งแกร่งนะคะเพราะเขาอ่ะเป็นแพทย์ที่มีความหวังว่าในสถานการณ์ที่สิ้นหวังที่สุดเนี่ยการการที่เขาได้ทำดีที่สุดแล้วก็ได้ช่วยแบบว่าให้กำลังใจแล้วดูแลรักษาอาการป่วยเนี่ยจะสามารถสร้างปาฏิหาริย์ให้กับ ให้กับคนป่วยของเขาในระยะสุดท้ายสามารถที่จะหายแล้วก็มีเวลาในการดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุขคือยืดยาวไปอีกนะคะดีนะคะการที่แพทย์ก็คือมีกำลังใจแล้วก็จิตใจที่แข็งแกร่งแบบนี้ไม่ไม่แบบว่าปงไปเรื่อยๆคือรักษาเสียชีวิตไปก็คือเสียชีวิตอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าพระเอกก็คือไปซูเนี่ยเขาเป็นแพทย์ที่มีความเชื่อว่าทุกๆอย่างนะคะถ้าไม่วินาทีสุดท้ายก็คือยังมีความหวังอยู่ค่ะทีนี้นะคะคุณหมอสองคนเนี่ยก็คือหยางมี่ของแอดวานแล้วก็ไปวี่เนี่ยนะคะเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงทั้งคู่เลยค่ะแล้วทั้งคู่ก็มักจะตัดสินโดยที่ประสบการณ์ของตัวเองแล้วก็อุปทานความคิดของตัวเองเท่านั้นนะคะซึ่งแพทย์ที่มีลักษณะแบบนี้แล้วต้องมาทำการรักษาร่วมกันนะคะเพราะฉะนั้นแนวทางของการวินิจฉัยในการรักษาโรคเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันค่ะในช่วงแรกๆนะคะคือแตกต่างกันไปเลยซึ่งพวกเขาจะต้อง <laughs> คือพระเอกนางเอกนะคะก็จะไม่เข้ากันตรงนี้แต่ทั้งคู่เป็นแพทย์ที่เชี่ยวชาญแล้วก็เก่งมากๆเลยนะคะซึ่งตรงนี้ก็เป็นจุดที่ทำให้เรื่องมีความน่าสนใจค่ะสำหรับหวานนะคะหวานดูไปแล้วสี่ตอนเออหวานชอบนะหวานชอบแนวนี้แหละก็มันจะไม่มีความเครียดมากเกินไปแต่ว่าอย่างไรก็ตามในสี่ยังไม่เห็นถึงจิตวิญญาณของความเป็นหมอผู้เสียสละมากนักนะคะเพราะว่าอย่างนางเอกนี่เธอก็ยังมีความในใจเรื่องของที่เธอต้องเสียคู่มั่นของเธอไปอยู่นะคะเอาละค่ะแล้วเรามาฟังกันบ้างว่าทางประเทศจีนเขาคิดเห็นกับเรื่องนี้เป็นอย่างไรนะคะก็คือเรื่องนี้สำหรับในตอนเย็นของวันที่สี่พฤศจิกายนนะคะก็เป็นวันเปิดตัวของซีรีส์เรื่องนี้ค่ะก็ทางชาวเน็ตของจีนก็พอหลังจากที่เขาดูแล้วนะคะเขาก็ยังคิดว่าเออเรื่องนี้มันเป็นละครไอดอลภายใต้แบนเนอร์ของของความเป็นแพทย์มากกว่านะคะแล้วก็บุคลิกลักษณะของตัวละครก็คือโดยเฉพาะนางเอกเนี่ยคือไม่สมเหตุสมผลมากในระดับความคิดสร้างสรรค์ของผู้เขียนบทนะคะเขาก็ตีว่าอ่ะโอเคมันอยู่ในระดับปานกลางละกันสำหรับบทบาทของนางเอกนะคะส่วนความสามารถในการแสดงของหยางมี่นั้นนะคะก็คนก็ให้ความเห็นว่ายังมีช่องว่างมากมายสำหรับที่จะต้องปรับปรุงนั่นเองค่ะก็อย่างที่หวานบอกไปนะคะว่าคือประเทศจีนเนี่ยหลังจากที่เขาต้องประสบวิกฤตในเรื่องของโคโรนามานะคะเขาจะมีความเทิดทูนกับกับทางการแพทย์มากๆเลยค่ะเพราะฉะนั้นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องราวของวงการแพทย์โรงพยาบาลแล้วก็บุคลากรทางแพทย์พวกเขาจะให้ความสนใจมากนะคะทีนี้เรื่องนี้ก็มีคนดูเยอะแล้วก็มีคำติเยอะเพราะว่าเส้นทางมันมันไม่ได้สมจริงเท่าไหร่ค่ะพวกเขาอยากจะเห็นนะคะการนำเสนอโรคของแบบว่าที่แพทย์ผู้ป่วยแล้วก็แผนการรักษาต่างๆเนี่ยแบบสมจริงสมจังนะคะ แต่หวานดูแล้วมันก็โอเคเนาะแต่แต่เราฟังเขานะคะ ทีนี้ละครทางการแพทย์นะคะ คือถ้าเขียนมาแล้วมันไม่มีความเป็นจริง คือใส่ความเป็นจริงน้อยลงไปเนี่ยมันก็ทำให้ดูแล้วมันไม่สมจริงสมจัง แล้วก็มันไม่สามารถจะเปล่งประกายขึ้นมาได้นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นพวกเขานะคะ ชาวเน็ตในประเทศจีนเนี่ยเขาให้คำแนะนำว่าถ้าจะสร้างละครที่เกี่ยวกับการแพทย์เนี่ยควรที่จะใส่เนื้อหาที่จำเป็นแล้วก็ให้มีสะท้อนถึงเรื่องราวนะคะประจำวันที่แพทย์เขาได้เจอกันจริงๆอะค่ะ เขามียกตัวอย่างด้วยนะคะ อย่างเช่นการแสดงความหล่อเหลาของตัวละครชายนะคะ ซึ่งก็จะเสียเวลาไปมากกับกาแฟ ซึ่งจริงๆแล้ว แพทย์จะไม่ไม่ใช้เวลามากขนาดนั้นที่โรงพยาบาลในการแบบนั่งหล่อๆดื่มกาแฟอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็วิธีการสร้างตัวละครนี้ก็มักพบเห็นได้ในละครไอดอลเรื่องก่อนๆ ซึ่งมันไม่ค่อยเข้ากับละครที่เป็นแพทย์ผู้ทำงานผู้มีความเสียสละนะคะ แล้วก็ยึดแบบว่า คนไข้เป็นหลักอะไรแบบนี้ค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ก็ยังมีเรื่องของความกำหนดความสัมพันธ์ระหว่างนางเอกกับแฟนเก่าของเธอ แล้วก็การที่มาโจมตีโรงพยาบาลว่าช่วยเหลือ ช่วยเหลือได้ไม่ทันท่วงที หรือว่าการแบบร้องเรียนโรงพยาบาลในต่างประเทศก็ถูกสร้างขึ้นมานะคะ ซึ่งก็ส่งผลให้แฟนเก่าของเธอเนี่ยต้องเสียชีวิตลงไปก็มันก็คล้ายกับแบบในภาพยนตร์แล้วก็ละครโทรทัศน์จำนวนมากที่มันก็ธรรมดาเกินไปค่ะ ก็คือมันเป็นปมที่ไม่ได้มีความแตกต่างหลังจากผ่านมาหลายศตวรรษแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ โอ้โห โอ้โห คนจีน ชาวเน็ตนี่เขาดูหรือเขาจ้องจะจับผิดกันนะ ดูละครมีความสนุกกันบ้างไหมคะ เอาละค่ะ จากนี้นะคะ ประเด็นต่อไปก็คือการที่พระเอกกับนางเอกเนี่ยมีความแตกต่างกันในการเลือกวิธีการรักษานะคะ ซึ่ง วิธีการแก้ไขความแตกต่างของพวกเขาก็คือนางเอกขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็อุ้มตัวเอกชายไปนะคะ ก็ก็คือเหมือนกับมีความแกล้งกันถูกไหมก็คือเอาไปปราบพยศนั่นแหละ แล้วทีนี้พระเอกนะคะก็ไม่อาเจียนแม้ว่านางเอกอ่ะจะแพ้ก็ตาม คือมันเอ่อ คือชาวเน็ตเห็นว่ามันไม่ใช่ มันไม่ใช่บทบาทที่แพทย์จริงๆในชีวิตจริงเขาจะทำกันนะคะ โดยเฉพาะไอ้ฉากมอเตอร์ไซค์ในตัวเมืองที่เต็มไปด้วยอารมณ์ดราม่าแบบไอดอลแบบนั้นนะคะ <laughs> บิดมอเตอร์ไซค์ไปนะคะ ละครทีวีเรื่องใดก็ตามที่ใช้เส้นทางที่ที่สมจริง แล้วก็ไม่กล้าที่จะมาหลอกคนดูมากเนี่ยมันจะประสบความสำเร็จนะคะ แต่ว่าพอใส่สิ่งโง่เขลาแบบนี้ลงไปมันก็ทำให้แบบว่าดูแล้ว ไอ คิว ของคนที่เป็นแพทย์อย่างพระเอกนางเอกของเรื่องนี้ Thank you Doctor นะคะ มันทำให้คนรู้สึกดูถูกว่ามันไม่ใช่ มันไม่ใช่แพทย์จริงๆ มันเป็นไอดอล นี่ก็เป็นแค่แบบว่าคำวิจารณ์นะคะ จากชาวเน็ตจีน แค่คนกลุ่มหนึ่งเท่านั้นแหละค่ะ หวานเชื่อนะคะ ก็ไม่ไม่ใช่จากคนทุกคน เพราะอย่างพวกเราที่ดูหวานก็เชื่อว่าพวกเรา โอเคกับสิ่งที่เห็นแต่นี่หวานเพิ่งดูไปสี่ตอนนะคะก็ต้องก็ต้องรอดูว่าตอนต่อๆไปจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะทีนี้เรามาพูดถึงถึงระดับความคิดสร้างสรรค์ของนักเขียนละครบทละครเรื่องนี้กันก่อนนะคะก็คือเขาประเมินไว้ที่ระดับปานกลางค่ะแต่ว่าทุกคนก็บอกว่าใครๆก็นับถือคุณโจยงเนี่ยนะคะเรียกเรียกเหล่าซือคือเป็นต้าต้าเหล่าซือเรียบร้อยไปแล้วค่ะแล้วก็เป็นผู้ที่เขียนบทละครโทรทัศน์เรื่องไฟแช็กแล้วก็ไฟแช็กและชุดเจ้าหญิงด้วยนะคะคนคนเดียวกันแต่แต่เขาเปรียบเทียบกันค่ะเขาเปรียบเทียบกันว่าทำไมเรื่องนั้นน่ะมันทำไมทำไมแบบเนื้อหาเข้มข้นแล้วเนื้อหาดีมากๆพอมาเรื่องนี้ Thank you Doctor กลายมาเป็นว่าผู้เขียนคนเดียวกันแต่ว่ามีปัญหามากมายอยู่ในตัวบทเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็คือคือเรื่องนี้ทำให้คนมี มีคำถามคือครูโจเนี่ยค่ะคือคุณโจยงถูกตั้งคำถามเยอะนะคะว่ายังไงกันแน่เพราะว่าอีกเรื่องหนึ่งก็ on air เท่าในเวลาเดียวกันเลยนะคะไฟแช็กและชุดเจ้าหญิงกับเรื่องนี้ค่ะเอาละค่ะเขาบอกว่านะคะเรตติ้งของเรื่องนี้นะปัจจุบันเนี้ยคือมันอยู่ที่ฐานแฟนคลับของคุณหยางมี่จริงๆเลยนะคะถ้าเกิดว่าไม่มีคุณหยางมี่ในเรื่องนี้พวกเขาคิดว่าคะแนนอาจจะอยู่ที่ประมาณ สามจุดห้า ค่ะโอ้โหโอ้ยขนาดนั้นเอง สามจุดห้า นี่คือต่ำมากๆเลยนะคะหวานขอบอกแต่ว่า สามจุดห้า เนี่ยคือคะแนนที่ต่ำมากๆเลยนะคะแต่ว่าเอ่อเขาบอกว่ามีแฟนคลับของคุณหยางมี่ช่วยเอาไว้ทำให้ คะแนนเรตติ้งของเรื่องนี้มันก็คือไม่น่าเกลียดมันก็คือยังอยู่ในช่วงที่พ้นจากช่วงกลางขึ้นไปนั่นเองค่ะเป็นเรื่องของแฟนคลับล้วนๆเลยนะคะทีนี้ค่ะเราก็ต้องฟังหูไว้หูเนาะหวานคิดว่าน่าจะเป็นกลุ่มชาวเน็ตที่เขาไม่ค่อยจะแบบว่าชอบคุณหยางมี่มากกว่าเพราะว่าอย่างแฟนตัวยงนะคะของคุณหยางมี่ก็จะบอกว่าคุณหยางมี่ทำอะไรดีทุกอย่างไปแล้วแต่ว่าสำหรับอีกฝ่ายหนึ่งนะคะเขาก็จะบอกว่าเขาอยากจะเห็นคุณหยางมี่พัฒนาไปได้กว่านี้อีกทำงานแบบที่มีอารมณ์แบบสมจริงสมจังเพื่อพิสูจน์ว่าเธอเนี่ยมีทักษะการแสดงจริงๆเพราะว่าหน้าเธอเนี่ยมันไร้อารมณ์จริงๆสำหรับบทของการเป็นแพทย์ในเรื่องนี้นะคะรวมถึง เอ่อเคมีเคมีกับคุณไปวี่ในเรื่องนี้ก็คือคือไม่ดีอ่ะเออเขาวิจารณ์มาแบบนี้นะคะมันหวานเพิ่งดูไปสี่ตอนไงหวานไม่สามารถจะไปแย้งเขาได้นะคะเดี๋ยวหวานต้องหรือว่าจะไปเห็นด้วยกับเขาได้หวานต้องดูไปอีกเรื่อยๆค่ะเพราะเรื่องนี้มันก็มีสี่สิบตอนน่ะนะคะเอาละค่ะเพื่อนๆล่ะคะมีใครดูเรื่องนี้แล้วบ้างคอมเมนต์มาเลยค่ะ <laughs> แต่อาจจะมีวงเล็บไว้นิดหนึ่งนะคะว่าเป็นแฟนคลับคุณหยางมี่หรือเปล่าเพราะถ้าเป็นแฟนคลับเป็นดาราที่อยู่ในใจเราอยู่แล้วนะคะทุกอย่างดีหมดค่ะเอาง่ายๆแต่ถ้าเกิดเราดูด้วยใจเป็นกลางนะคะอย่างอย่างหวานเนี่ยหวานดูเป็นกลางเพราะหวานไม่ใช่แฟนคลับของดาราท่านใดนะคะเราว่ากันไปตาม ตามเนื้อผ้าละกัน แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ก็คือมีมีดาราที่ที่ชอบบ้าง แต่ว่าก็เราก็ต้องว่าไปตามนั้นนะคะ เอาง่ายๆ แต่ว่าสำหรับเรื่องนี้นะ หวานเน้นอีกทีว่าหวานเพิ่งดูไปนะคะ Thank you Doctor นี่ก็คือดูไป สี่ ตอนแล้วหวานก็ยังยังมีความรู้สึกดีๆกับเรื่องนี้อยู่นะคะ ก็ถือว่าเป็นละครอีกแนวหนึ่งที่ที่เราจะได้ดูกันนะคะ เป็นแนวการแพทย์ที่เป็นเรื่องสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบสอง แล้วล่ะค่ะ เอาละค่ะหวานขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขมากๆ แล้วก็เลือกดูซีรีส์ที่ชอบดาราที่ใช่นะคะ คิดเห็นเป็นประการใดคอมเมนต์มาคุยกับแอดหวานได้นะจ๊ะ ก็อย่าลืมนะคะกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะ จะได้รู้ว่าหวานอัปโหลดวิดีโอแล้วนะคะ อยู่เป็นเพื่อนกันไปเรื่อยๆค่ะ หวานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ